สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบางกระเจ็ดตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เราจะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางพาผู้ชมมาที่วัดบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วิหารพระนะครับ ตอนนี้เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรพระกันสักครู่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่ออ่ะช่วงนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็ขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราหวังว่าผู้ชมและเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ก็ขอพรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่เคยมีโอกาสเดินทางมานะครับ ก็ขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัท จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชม3วัดนะครับ วัดแรกก็คือที่วัดบางกระเจ็ดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววัดที่2ก็จะไปนู่นเลยนะครับ วัดแจ้งอำเภอบางคล้า จะเป็นรายการ ตักบาตรเทโวโลหนะนะครับ แล้วก็ วัดที่3ก็จะเป็นวัดใหม่บางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเดียวกันนะครับ เราจะพาท่านไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูป ปางสุบินนะครับหรือว่าปางสายญาตินะครับ อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆครับสำหรับวัดบางกระเจ็ดนี้ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุทธโสธร นะครับห้าพี่น้องที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ และก็พร้อมทั้งอดีตพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังของวัดบางกระเจ็ดพระครูหวนนะครับ ก็วันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาปิดทองพระที่นี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็มาพูดคุยกันตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ แล้วก็หลวงพ่อขาวที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่ อำเภอบางคล้านะครับ ก็เลยกันมาที่วัดบางกระเจ็ดนะครับ เพราะว่าวัดบางกระเจ็ดนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจเล่นที่ ชายแม่น้ำได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณสถานที่ของวัดกว้างขวางสะอาดร่มรื่นนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่นี่นะครับ ถือว่ามาทำบุญแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่อุโบสถเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คืออุโบสถของบางกระเจ็ดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาที่วัดแจ้งอำเภอบางคล้าแล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามกันให้จบนะครับถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงตอนนี้เราก็พามาเยี่ยมชมอยู่ที่อุโบสถของวัดแจ้งนะครับเพราะว่าอุโบสถหลังนี้ก็เก่าแก่มากแต่ว่ามาปรับปรุงใหม่ทำใหม่สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ อิ่มบุญอิ่มใจไปกับอาจารย์หญิงรายการพรหมวิหารสี่ตามมาได้บุญนะครับ ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับ วันนี้พวกเราก็ตั้งใจนะครับเดินทางมาไหว้พระมาทำบุญถือว่า เรียกว่าเป็นสะพานบุญกันแล้วกันเนาะเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน พวกเราก็จะขอเป็นสะพานบุญนะครับทอดสะพานบุญ ยาวไกลนะครับปูด้วยผ้าสีขาว ให้กับผู้ชมและเพื่อนๆได้ติดตามขึ้นบนสะพานนี้กันนะครับเราจะพาท่านไป ไหว้พระทำบุญเพื่อเป็นการบำรุงวัด เป็นการทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไปนะครับ เราขอเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็ ไปตามวัดนะครับไปไหว้พระทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เวลาที่เรายังเหลืออยู่พยายามนะครับสร้างบุญสร้างกุศลกันให้เยอะๆนะครับหลังจากที่เราพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปที่อุโบสถของวัดแจ้งเมื่อกี้นี้ก็มีหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่เป็นองค์ประธานแล้วก็ไปขอพรกันไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณสถานที่ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ก็ได้บุญได้กุศลเต็มที่นะครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วัด3วัดนะครับตอนนี้ เราก็อยู่ที่วัดแจ้งนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราจะไปที่วัดใหม่บางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันมา ทำบุญใส่บาตรนะครับทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็เป็นประเพณีของชาวไทยเรายังไงก็สืบสานกันไว้นะครับ อย่าให้ขาดหายไป เพราะว่าศาสนาพุทธของเรานี้เป็นศาสนาที่สำคัญมากๆนะครับก็มีพี่น้องสาธุชนคนทั่วโลกให้ความเลื่อมใสและศรัทธานะครับ เพราะว่า ชาวต่างชาติหลายชาติหลายภาษาก็มาบวชเป็นพระกันเยอะเลยเพราะว่าด้วยความศรัทธาและความเลื่อมใสนะครับด้วยความเชื่อมั่น ตรงนี้ถือว่าดีนะครับเป็นการบำรุงรักษาพระศาสนาของพวกเรานี้ให้สืบต่อไป ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันทนุบำรุงรักษา พระศาสนาเดินทางเข้าวัด สร้างบุญทำกุศลกันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำบุญนี้เราทำแล้วเราได้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนนะครับการทำบุญนี้ทำแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งไปยัง นะครับ พระอิศวรนะครับพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับ ทำไว้เถอะนะครับไม่ไปไหนหรอกบุญกุศลนี้ เราทำแล้วเราได้ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมมาอยู่ที่วัดแจ้งอนุโมทนาบุญกันนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดแจ้งมาร่วมบุญและอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับบุญกุศลนี้จะไม่ไปไหนเลยนะครับ เวลาที่ยังเหลืออยู่พยายามสร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนเลยทำแล้วบุญนี้ไปรอเราอยู่ภายภาคหน้าโน้นนะครับ มิฉะนั้น วันและเวลา มันผันเปลี่ยนไปนะครับวันนี้เราอาจจะเจอกันวันหน้าเราอาจจะจากกันมิฉะนั้นเวลาที่ยังมีเหลืออยู่ ลมหายใจยังมีอยู่ เราก็สร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะครับ ทำแต่ความดีทำแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่เรื่องดีๆนะครับ ด้วยความห่วงใยจากอาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทนะครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหาร พระพุทธรูปปางนอนหรือว่าปางสุบินนะครับที่วัดใหม่บางคล้าแล้วนี่ก็คืออุโบสถของวัดใหม่บางคล้านะครับ ก็งดงามเช่นไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดใหม่บางคล้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือวิหารโบราณ100 กว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ซึ่งเป็นลักษณะปางสายญาตินะครับ หรือว่าปางสุบิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา บริเวณประตูทางเข้าตรงนี้ก็เป็นประตูไม้แบบโบราณนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พระพุทธองค์นะครับปางสายญาติ หรือว่าปางสุบินที่อยู่บริเวณในวิหารแห่งนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับมากราบไหว้ขอพร มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่วิหารของวัดใหม่บางคล้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวัดใหม่บางคล้านี้ก็อยู่ติดกับลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ บริเวณหน้าวัดก็ มีสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้ชมที่ชอบเที่ยวก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาเที่ยวตามวัดที่อยู่ชายแม่น้ำนี่บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมไปเรื่อยๆผมอาจารย์นัทก็ผู้ให้เสียงนะครับ เราก็ขออนุโมทนาบุญเพราะว่าพวกเราคิดแล้วว่าเราจะพยายามนำเสนอสถานที่ของวัด แล้วก็วัดต่างๆจะเป็นวัดเล็กก็ดีวัดใหญ่ก็ดีวัดเจริญแล้วก็ดีหรือวัดที่ยังไม่เจริญก็ดีนะครับ เราทำเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา ให้กับพี่น้องสาธุชนได้รู้จักกันเยอะๆ ครับตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมบริเวณใกล้ๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นปางไสยาสน์หรือว่าปางสุบินนะครับ ด้านบนนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมนะครับ ภาพเขียนงดงามมากๆเลยนะครับ เราก็ ขอด้วยบุญขอด้วยอานิสงส์ทั้งหลายนี้ เพื่อแผ่ไปยังท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมในคลิปของเราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ท่าน มีความสุขและมีความเจริญนะครับ ยังไงก็ถ้าดูแล้วก็อย่าเลื่อนผ่านนะครับ ดูกันให้จบคลิปเลยนะครับ เราจะมีเวลากันสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับ ท่านก็สามารถติดตามอยู่ในช่องของเราได้เลยนะครับ ก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็พยายามนำเสนอ วัดและสถานที่ต่างๆ ออกสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ อย่างน้อยๆเราเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นสายบุญยังไงก็ต้องชอบกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็จะต้อง ขอลาไปก่อนในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกัน อ่ะช่วงนี้เราย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่วัดแจ้งบางคล้าอีกครั้งนะครับ ที่บริเวณปู่ท้าวเวสสุวรรณโน เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน สวัสดีครับ